มาแล้วครับผม 15:20 น.ตอนนี้รถหน่วยมาแล้วครับผม นะ กับทีมงานนันทวันภาพยนตร์ครับวันนี้ ออกตัวจากอำเภอประคำครับผม รถหน่วยมาแล้วครับ <laughs> โอ้ ยาวไปยาวไปครับตอนนี้ บ่าย 3:21 น.รถหน่วยถึงวัดครับผม มาดูแล้วกันครับวันนี้จะตั้งจอไปทางไหนนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างสุดยอดไหมเมื่อคืน ทั้งหมดแถวตรงแบกบ่ <laughs> โอ้นะ <laughs> แต่ละคนครับผมดูสภาพดินเต็มเลยครับผม ไปแล้วจะไปลงตรงไหนครับวันนี้ อู้ลงตรงนั้นเลย โอ้เสียปืนครับผม โอ้ อุ้ยสุดยอดเลย <laughs> ไปแล้วครับตอนนี้ มาถึงก็คงไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะครับลงจอเลยครับ นี่ครับ หลวงพี่บอกว่าหันหน้าไปทาง ทิศเหนือครับวันนี้ สวัสดีด้วยนะครับผมตอนนี้รถหนังมาถึงแล้วครับผมมาดูแล้วกันว่าวันนี้จะลงจอขนาดกี่เมตรนะครับกับทีมงานนันทวันภาพยนตร์ หน่วย12ล้อครับผมกับงานแก้บนที่วัดสนวนในนะ บรรยากาศไม่ต้องห่วงครับวันนี้ชุ่มฉ่ำทั้งวันแน่นอนนะ ฮะ อ่ะพ่อค้ามาแล้วหนึ่งท่าน <laughs> นะครับ
โมแต่เขาค่ายไงเนี่ย
นะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมา ช้านิดหนึ่งเพราะว่าที่ประคำรู้สึกว่าพื้นที่ จะเป็นดินขอบสระนะครับผมไม่สามารถเอารถหน่วยเข้าไปเก็บของได้ก็เลย ต้อง เบรกเอานะครับก็เลยทำให้ มาช้านิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ 15:30 น.ยังไงก็ทันครับผม วันนี้ ตามพื้นที่ที่จะหันมา น่าจะประมาณโจ18 เมตรไหมพี่น้องนะครับผม เพราะว่า26 เมตรไม่น่าจะได้เพราะว่าฝั่งนู้น มีทางด้าน ศาลานะครับผมได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าจะหันไปทางทิศเหนือบริเวณขนาดนี้ไม่สามารถตั้งจอ26 เมตรได้แน่นอนนะครับ ก็ มาถึงหน้างานแล้วครับผม อาจจะช้านิดหนึ่งเพราะว่า ทางด้าน พื้นที่อำเภอประคำวันนี้นะครับโดนฝนทั้งคืนเลย นะครับผม เก็บบรรยากาศไว้ให้ชมแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นันทวันภาพยนตร์ทุกๆท่านนะครับตอนนี้ ดูแต่ด้านบนก็พอครับหงิดแต่ซุงมาแล้ว แจ๋วเลย ว้ารถ12ล้อนี่แน่นอนจริงเลยครับนี่ ตรงนี้นี่ดินเทใหม่นี่ เสียปื๊ดนี่ไม่กลัวเลยนะครับผมเหยียบควันขโมงเลย ล้อฟรีเลยนะฮะโอ้ทางนู้นก็เริ่มแล้ว <laughs> นะไส้กรอกซิ่งจากสุรินทร์ <laughs> ถึงไหนถึงกัน <laughs> นะฮะตอนนี้ น้องๆทีมงานเริ่มขนสัมภาระ เป็นไงเมื่อคืนสนุกไหม
ฮะ
<laughs>
พัฒนา กินแต่เด้งเนี่ยเราจะอะไรไป
ดูสภาพครับ
เรียบร้อย
นี่ครับพี่น้องดูสภาพครับ เป็นไงเมื่อคืน เละไหม ตอนเช้ารถหน่วยเข้าไม่ได้เลยบ่ไหน
ไม่ครับ
รถไถลากบ่หรือว่าเบรก
แบกครับแบกด้วย
เบรกด้วยรถไถด้วย ก็เลยทำให้ช้าเนอะวันนี้ก็น่าจะชมจอขนาดกลางแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ จะ4 โมงแล้วสวัสดีครับผม <laughs> เมื่อคืนสนุกไหม ทั้งคืนเลยบ่ ตกทั้งคืนเลย <laughs> นี่นะครับผมก็ ถ้าจะตั้งจอ26คงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าติดการเปลี่ยนวันนี้น่าจะจอประมาณกี่เมตรจาน18เนาะ หันหน้าไปทางทิศเหนือครับผม รถหน่วยสวยงามจริงๆเลยนะครับรถหน่วยตัวนี้นี่ไปต่อจาก รุ่งถังซิ่งนะฮะสวัสดีครับโอ้ เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม
เละมากเลย
สั้นๆเลยเละ
บุญบั้งไฟไทยเจริญ
<laughs> ตอนเช้านี้ได้ข่าวว่ารถหน่วยเข้าไม่ได้เลยเนาะอาจารย์ ทั้งหมดแถวตรงเบรกเลย
แบกครับต้องแบกอย่างเดียวเพราะมันล้อมันฟรี เพราะดินมันเป็นดินเหนียว
ดินมันอยู่บนสระน้ำด้วยเนาะ
ใช่ครับมันเป็นดินเหนียวด้วยแหละ
แล้วก็ท่านเทวดาก็โปรยทั้งคืนเลย
เป็นน้ำ
กันนำ อ่ะวันนี้ก็มาถึงหน้างานอาจจะช้านิดหนึ่งก็ได้ชมโจขนาด18 เมตรแล้วกัน นะครับยังไงก็ทัน sound check แน่นอน 5:30 หรือประมาณ 6 โมงนะครับ อ๋อเร็ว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  <laughs> ทีมงานครับผม รุ่งถังซิ่งรับติดตั้งระบบ น้ำนะฮะ รถน้ำอ่านผิดนะครับ รถหน่วยนี่ก็ไปต่ออยู่ที่รุ่งถังซิ่งนะครับผมทำได้สวยมากครับพี่น้องดูอะนะสติกเกอร์นันทวันภาพยนตร์นะสีชมพูเข้มตัดกับ สีขาวนะครับมีรูปดีเจซาบะเฮียเล้งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผม แล้วก็ท้ายก็จะเป็นทรงเหมือนบัสนะครับผม โดยรวมสวยงามครับผมรถหน่วยนี่ คันเดียวรู้เรื่องครับผมขนอุปกรณ์ได้ทั้งหมด ยกเว้นเครื่องปั่นไฟนะครับที่ ไม่สามารถเอาขึ้นได้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนๆนู้นนะฮะจะเป็นเครื่องปั่นไฟโอ้ <laughs> หนุ่มหล่อ โอ้ครับรถวันนี้นี่รู้สึกว่า จะเปื้อนขี้โคลนเกือบทุกจุดเลยนะครับผม <laughs> นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ ทุกหน่วยหนังนี่จะเอาเครื่องปั่นไฟไว้ตรงนี้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็จะมีในส่วนของ เครื่องปั่นไฟ สำหรับเช่านะครับคอยที่จะให้บริการหน่วยหนังก็ไม่ต้องแล้ว18 เมตรอาจารย์วันนี้ ตู้ต้องบังจอไหมขนาดประมาณนี้
ไม่บัง
ไม่บังเนาะ
ไม่บังครับ
วันนี้ก็ดีหน่อยเนาะ <laughs> เอาแล้วตอนติดตั้งอยู่ที่ไทยเจริญนี่รถหน่วยถึงไหม
เข้าได้ครับเข้าได้เพราะตอนนั้นฝนยังไม่ตก
เข้าได้ แต่ตอนเช้าเรียบร้อย
ฝนมาตกช่วงประมาณ 6 โมง 5 โมงกว่า
อันนี้นี่ผมมาถึงหน้างานนี้ตกไม่หยุดเลยนะนี่พอเนี่ยรถหน่วยมาตอนนี้พักให้ก่อนนะฮะเหมือนแกรู้ครับแต่เนี่ยครับผมมาอีกแล้ว <laughs> นะ เอาทีมงานเตรียมชุด นะฮะ ชุดกันฝนเลยวะ <laughs> วันนี้จอขนาด18 เมตรนะครับผม ลงระบบเครื่องเสียงจัดเต็มเหมือนเดิมครับวันนี้ก็เป็นงานแก้บนของเจ้าภาพไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าภาพ แก้บนในส่วนเรื่องของอะไรพี่น้องท่านใดที่อยากจะมาแก้บนที่วัดสนวนใน เรียนเชิญกันมาได้นะครับ ขยับรถแล้วครับผมเริ่มลงทำงาน 15:40 นาทีครับผม ไปแล้วครับ เฒ่าแก่ปื๊ดขับรถไปแล้ว <coughs> เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้นันทวันภาพยนตร์ฝากกดแชร์กดไลค์ สำหรับ ลีทองจี Channel ช่องของผมด้วยละกันนะครับเกี่ยวกับนันทวันถ้ามีก็ จะเอามาให้ชมเรื่อยๆละกันอ่ะบรรยากาศช่วงนี้ขออนุญาต ตัดต่อให้ชมคลิปแรกกันก่อนละกันเดี๋ยวลงบรรยากาศช่วงเริ่มทยอยเอาของลงให้อีกสักคลิปหนึ่งละกัน วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจด้วยนะครับ